โอเค สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาอัปเดตหน้างานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ถึงขั้นตอน หล่อตอหม้อนะครับผมเสร็จเรียบร้อย เสาทุกต้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หล่อตอหม้อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อุปสรรคเยอะมากนะครับอันนี้คือหล่อเสร็จแล้วก็ดินกลบเข้า อุปสรรคเยอะมากนะครับ ต้องบอกเลยว่ามัน <laughs> คือหน้าฝนนะเนาะก็ไม่มีใครเข้ามาทำโครงสร้างกันหรอกหน้านี้ แต่ว่าผมก็กู้ตังกู้ธนาคารมานะครับ มันก็เลยต้องทำหน้านี้นะครับ ไม่งั้นดอกเบี้ยก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ อุปสรรคที่ว่านะที่อยากให้ดูมากๆเลยนี่ อันนี้ก็จะเป็น ดินถล่มลงมานะครับ แต่โชคดีที่เราเทลีนไว้มันไม่มีปัญหานะครับ เราลีนไว้แล้วเราก็เกลี่ยแค่ ลีนเป็น footing อะเนาะลีนเท footing ไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เกลี่ยแค่ตรงนี้เข้าแบบแล้วก็หล่อตอหม้อขึ้นมานะครับ ดินตรงนี้ก็ถ้ามันอยากถล่มก็ให้ถล่มไปนะครับ ก็ถือว่าเราได้หล่อตอหม้อขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็น่าจะจบ งาน ใน part ของที่มันเป็นเขาเรียกว่า งานปวดสมองนะครับ งานซ้ำซ้อนอะไรก็ว่ากันไปเห็นช่างเขาก็บ่นกันอยู่นะครับ ว่างานมันซ้ำซ้อน ขุดวันนี้พรุ่งนี้ถล่มนะครับ เนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ยเห็นไหมคือเราเท footing ไว้เสร็จแล้วนะครับ เรา footing เราเทเป็นฐานรากเท footing ไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะหล่อตรงนี้ขึ้นมา แต่ว่า <coughs> ที่ไม่ใช่แต่ว่าสิทีนี้ดินจะถล่มก็ให้มันถล่มลงไปนะครับเนี่ยฮะดินก็จะถล่มลงประมาณนี้นะครับ หลุมนี้ยิ่งแบบน่าเกลียดมากถล่มแบบโอ้โห ถ้าจะถล่มขนาดนี้ ถมไปให้มิดเลย นะครับ ส่วนต้นอื่นๆนะครับ ผมก็ ถอดแบบอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฝังกลบ ไปเป็น บางส่วนแล้วนะครับ หลังจากนี้ไปนะครับ ผมก็จะเข้าสู่กระบวนการ ทำคานคอดินนะครับ ทำคานคอดิน แต่ก่อนที่จะทำคานคอดินก็ต้องถอดแบบฝังกลบแล้วก็เกลี่ย พื้นที่นะครับให้ได้ระดับ เพื่อทำคานคอดินต่อไปนั่นเอง อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ คือพาดู งานหล่อเสาตอหม้อนะครับผม หน้าฝนจัดๆเนี่ยดูสิครับ อัน <coughs> นี้ถอดแบบออกมาเรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะ ถอดแบบออกมาเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ เหมือนช่างเขา หรือมันถล่มลงไปเองเหมือนช่างเขาเติมดินหรือน่าแต่คาดว่าน่าจะถล่มลงไปนะครับ เหมือนมันจะถล่มลงไป แล้วนั่นเอง ก็ประมาณนี้ อันนั้นก็เป็นเสาหน้าบ้านนะครับ เสาโรงรถก็หล่อนะครับ เสาโรงรถเราก็จะเป็นแบบ <coughs> เป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก เป็นเสาคอสลอ ขึ้นมาเลยเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นเสาโรงรถ รถเข้าตรงด้านนู้นนะครับนู่นตรงนั้นอีกต้นหนึ่งนะครับ ตรงนั้นอีกต้นหนึ่ง นี้จะเป็นเสาโรงรถ เสากลางบ้าน <coughs> เสาในบ้านนะครับ มันยังไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างหรอก ต้อง นู่นแหละ จนกว่าจะได้เทพื้น บ้านนะครับ ถึงจะเห็นเป็นรูปเป็นร่าง เนี่ย อันนี้ก็เป็น <laughs> เสานะครับที่ชี้โดชี้เดขึ้นมา ทำคานคอดินเสร็จเราก็จะหล่อเสาต่อไปนั่นเองนะครับ หล่อเสาเทพื้นนะครับ หน้างานช่วงของโครงสร้างก็จะประมาณนี้ ครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้อัปเดตหน้างานประมาณนี้ครับ